เรื่องลูกไม่รู้จักโต 30 40 ยังคอยให้เงิน ขอเงิน 65 ปีอยู่ แม่ก็คอยโอนเงินผ่อนงวดนู่นนู่นเนี่ยอะไรให้ทำไมล่ะก็ไม่ต้องให้สิ ก็นี่ไงสันดานแบบนี้ลูกมันเลยขอไม่เลิกนี่ไงดัดสันดานมาสิอย่าไปให้ มึงให้มันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วจนป่านนี้แล้วมึงยังให้มันอยู่เลยไม่คิดจะผลักดันให้มันไปทำงานทำการเลยเหรอ ถ้ามึงไม่ยุติในการให้กูจะบอกให้วันนี้วันหน้ามันก็จะคิดว่ามึงจะให้มันต่อไปไม่มีทางที่มันจะเลิกขอมึงหรอก กูเนี่ยคนหนึ่งที่เมื่อก่อนขอพ่อขอแม่ขอเท่าไหร่ก็ให้หมดถมกูเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม กูคิดว่าทุกครั้งที่กูขอกูก็จะได้กูจะทำเร็วทำชั่ว จะไปล้างผลาญแค่ไหนถ้ากูกลับมาขอเงินพ่อแม่พ่อแม่กูก็ต้องให้จนวันนึงเขาตัดกูเลยตัดหางปล่อยวัดไม่ให้เงิน นั่นแหละกูต้องใช้ชีวิตด้วยตัวเองแล้วจนวันหนึ่งกูดันตัวเองขึ้นมาได้ มึงไม่คิดจะพิจารณาอะไรในเรื่องนี้เลยเหรอมึงยังให้อยู่ล่ำไปให้ทำไมโตเป็นวัวเป็นควายขนาดนั้นแล้วให้มันไปหาเงินหางานเองนู่น มึงสอนลูกแบบนี้ไงมันถึงไม่รู้จักโตสอนลูกกันแบบนี้นี่ไงมัวแต่โอ๋มัวแต่ปอบขออะไรก็ให้ไม่รู้จักดัดสันดานมัน แล้วมึงก็มาโทษว่าลูกอกตัญญูลูกเป็นสันดานไม่ดีสันดานไม่ดีก็เพราะมึงนั่นแหละ สอนมันอย่างนั้นเองมึงไม่รู้จักสั่งจักสอนมันด่ามันก็ไปดูมันก็ไปสิ เลิกให้มันทีมจะให้อะไร30 กว่ามันยังหาเงินกินเองไม่ได้เหรอ ให้ข้าวมันกินมึงไม่มีเงินมึงไม่มีเงินมึงไม่มีข้าวกินมากินข้าวที่บ้านกูในฐานะพ่อแม่กูจะให้มึงกินข้าวแต่กูจะไม่ให้เงินมึง มึงอยากได้เงินมึงต้องไปทำงาน ทำงานมึงต้องหาเก็บหาเลี้ยงตัวเองให้ได้มึงไม่ต้องเอามาเหลือเผื่อแผ่พ่อแม่ก็ได้แต่มึงต้องดูแลตัวเองได้ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อพ่อแม่ มึงต้องสอนลูกมึงสิมึงไม่สอนลูกมึงแล้วลูกมึงจะดีขึ้นได้ยังไงหน้าที่มึง ห้ามลูกเสียจากบาท สอนลูกให้เป็นคนดีคุณธรรมจริยธรรมอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลมึงต้องสอนเขา อย่างนี้มาเรียกว่าสอนเหรอ ฮะ กลับไปเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ไปสอนลูกยุติการให้ให้มันตั้งตัวถ้ามันจะขอช่วงแรกโอเคมันได้งานทำมันไม่ออกจากงานแล้วให้มันในการไปทำงานแล้วมันต้องรักษาเงินรู้จักแบ่งปันโภคทรัพย์ของมันเองบริหารจัดการการเงินตัวเองให้ได้ไม่งั้นมันจะเอาชีวิตรอดได้ยังไง มีปัญหาหาเหวอะไรกลับมาพึ่งพาอาศัยตลอดเวลา ถ้าหยิบยืมแล้วเอามาคืนไม่ว่ากันแต่นี่เอาไปเลยต้องมาคอยเจียดให้เจียดให้ตลอดเวลาเมื่อไหร่มันจะโต วันๆขอแต่ตังค์ไม่ทำหาทำเหวอะไรแล้วเมื่อไหร่มันจะไปใช้ชีวิตได้ มึงจะเลี้ยงดูมันไปตลอดชีวิตได้มึงจะดูมันแลดูแลมันยันตายได้เหรอมึงมีสมบัติพัสถานเป็นร้อยล้านทิ้งไว้ให้มันได้เหรอก็ไม่มีไม่มีก็ต้องอะไรต้องสอนมันสิยุติสิอบรมบ่มนิสัยมันสิไม่ใช่ให้มันเป็นอย่างนั้นต่อไปไม่เป็นห่วงมันเหรอ เป็นห่วงมันต้องสั่งสอนมันต้องด่ามันต้องกระแทกมัน ให้มันเลิกทำสันดานแบบนั้นนั่นสิคืออาการของความเป็นห่วง ต้องพยายามแก้ไขสันดานมันให้มันเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ปล่อยปละละเลย นั่นไม่ใช่ฐานะของความเป็นพ่อแม่